สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่ จ๊อดแฟร์ ไปเดินกันไปค่ะ ท่ามกลางรถเยอะเลย ไป ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ถนนพหลโยธินนะคะ แยก Ratchayothin อันนี้ก็จะเป็นตึกช้าง ปะ กุย Ratchayothin กุ้ย Ratchayothin ปะ อันนี้ก็คือกินวินเทจ กินวินเทจนะคะ กินวินเทจ Ratchayothin นะคะ เมื่อกี้บีบีไปตลาดแดนเนรมิตมา เขาไม่เปิด หรือว่าเขาปิดแล้ววะ ฉันก็ไม่ได้ตามข่าว ฉันก็ไม่ได้ดูข่าว นะคะ มา เรามาเที่ยวกันที่นี่ก็ได้นะคะ กรีนวินเทจ Ratchayothin เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เรามาดูกันเลย อุ้ยนี่ร้านอะไรวะ ทำไมมัน ดูคลาสสิกจัง ก็จะมีพวก อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น ร้าน ร้านนั่งชิลใช่ปะ เออ เดี๋ยวนี้เงียบมากเลยอ่ะ ไม่เคยมากรีนวินเทจนะคะ ยุคนี้เศรษฐกิจก็ค่อนย่ำแย่ย่ำแย่นะทุกคน มันเงียบมากเลยอะ ปะ เดี๋ยวเรามาถ่ายกันดีกว่าว่า มันเป็นยังไงบ้าง เงียบมาก นี่คือตอนกลางคืนนะคะ คืนของวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ คืนแห่งแฮงเอาท์ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตึกช้าง เพื่อนๆเห็นตึกช้างใช่ไหม ไปเราไปดูจ้ะ สวยมากเลยอ่ะ เสื้อยีนก็มี ไปเราไปหาซื้อชุดแบบ อันนี้มันก็ใกล้อาหมวยแล้วนะคะ ตรุษจีนแล้วนะ อาหมวยอาหมวยอาหมวย ใกล้จะแบบถึงวันวันตรุษจีนแล้วเธอ เราลองมาดูกันนะคะว่า ชอบอะไรกันนะคะ เราก็ใส่ได้
เลยนะครับตามสบาย
ค่ะค่ะ นะคะ อันนี้ก็มีแบบฟองน้ำ เลิศเลิศ ปะ เดิน เดินต่อเผื่อมีอะไรแบบน่าสนใจ เฮ้ย เผื่อมีอะไรน่าสนใจนะ ทำไมเงียบขนาดนี้อ่ะอืม เมื่อกี้ไปจตุจักรมาก็เงียบเงียบนะ ตอนนี้ก็มาที่นี่ก็เงียบ ไม่เป็นไร นะคะ อืม เนี่ยสวย มาเที่ยวแบบตอนกลางคืน กรีนวินเทจที่รัชดาก็มีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มีอีกที่หนึ่งก็คือรัชดา แต่อันนี้เป็น Ratchayothin แต่รัชดาบีบี้เคยไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะค่ะ อ่ะ มาดูกัน เผื่อมีอะไรน่าสนใจ โห เสื้อนี้สวยอะ แนวแบบน่ารัก น่ารัก เธอ มีทาเล็บก็มีนะคะ ทาเล็บ โอ้ย ตรงนู้นก็มี เราไปดูตรงนู้นกันปะ ทางนี้ก็มีเสื้อผ้า เป็นเสื้อผ้าแบบมือสองอะ เออ เผื่อแบบถูกใจใครก็ลองแบบซื้อกันไปนะคะ เป็นเสื้อผ้าแนวมือสอง เธอ แปดสิบบาทเอง ไปเราไปเดินฝั่งนี้กัน โอ้โห โอ้ มีขนม ขนมแบบโบราณโบราณ เห็นไหม คน มันนึกถึงสมัยเราเป็นเด็กอะ เนี่ย อย่างยำยำช้างน้อยอะ ฉันก็จำได้ เห็นปะ เนี่ย ยำยำช้างน้อย เนี่ย เนี่ย ยังมีอยู่นะเนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นมะนาว ฉันก็เคยกิน ฉันจำได้ ตอนฉันยังเป็นเด็กอะ อ๋อ ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อ เนี่ย อันนี้ก็ อ่ะเดินเดินเดิน ก็เสื้อผ้ามือสองแบบขายในราคาย่อมเยานะคะ เหมือนตอนนั้นที่บีบี้ไปอะค่ะ ไปกรีนวินเทจของรัชดา อ่ะ เดินเดินเดิน เดินไปดูให้ทั่วๆอืม นั่นแหละ เออ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็มีเพียงประมาณเท่านี้สำหรับ Green Vintage นะคะ ก็ ค่อนข้างเงียบเหงาแล้วก็ซบเซามากเลยนะ ในยุคนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวบีบี้พาไปเดินดูอะไรข้างนอกกันต่อบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ รถติดมาก อ่ะ เพื่อนๆ เดินมาข้างนอกอีกนิดนึงนะคะ แถวๆหน้าเมเจอร์ Ratchayothin นะคะ ก็ เราก็เป็นคนกรุงเนาะ ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง แล้วก็ต้องเจอความวุ่นวายแบบนี้แหละ ถ้าใครไม่อยากเจอความวุ่นวายก็หาเวลาหยุดว่างสักพักหนึ่งไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ แต่เราอยู่กรุงเทพเราต้องทำงานทำการใช่ไหมล่ะ ไม่ได้มีเวลาไปไหนกับใคร โอเค เนี่ยแหละ เออ เนี่ยมาหาอะไรกินตรงเนี้ยได้ นะคะ เนี่ย มาเดินเที่ยวตรงนี้แป๊บนึง อุ๊ย ห้องน้ำเลิศว่ะเธอ นี่คือห้องน้ำเหรอเนี่ย ห้องน้ำเก๋เนาะ อืม สุกพอดีหมูกระทะ สุกพอดีหมูกระทะจ้ะ อ่ะไป เดี๋ยวเราไปเดิน เราไปเดินเที่ยวกันต่อ เออ เนี่ย มีกับพงกับข้าว หากินข้าวหากินอะไรกัน อันนี้เป็นลานเบียร์ กันบีบีขอปิดคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ อยู่ที่หน้าเมเจอร์ Ratchayothin ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกัน